สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะประกายนะคะจะพาทุกท่านไปเดินตลาดต้นตาลค่ะในเมืองขอนแก่นนะคะ จะพาไปเที่ยวตลาดต้นตาลค่ะมีอะไรขายบ้างนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองขอนแก่นก็ว่าได้นะคะ มีสินค้า เสื้อผ้านะคะ มีของร้านอาหารนะเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนะคะ ตลาดต้นตาลค่ะในเมืองขอนแก่นเลยนะคะ ตลาดต้นตาลตอนเย็นนะคะ คนก็ค่อนข้างจะเดินเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็เดินได้แล้วค่ะ เป็นปกติแล้วค่ะ นี่นะคะ ตลาดต้นตาล ร้านข้าวผัดร้านนี้นะคะ ร้านข้าวผัด ค่ะ มีข้าวผัดหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านที่ อร่อยมากนะข้าวผัด ก็จะมีข้าวผัด หมูข้าวผัดปู ข้าวผัดปลาเค็ม นะคะ ข้าวผัดจานใหญ่นะคะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดแหนมนะคะ มีหลายเมนูมากเลยนะคะ แต่ร้านนี้อร่อยมากได้เยอะด้วยนะคะ ตลาดต้นตาลนะคะ ร้านนี้อร่อยสุดแล้วนะคะ รวมแล้วร้านอาหารในตลาดต้นตาลนี้น่าจะประมาณ โอ้เยอะเยอะหลายร้านนะคะ เป็น 40-50 ร้านได้นะคะพูดถึงรวมๆแล้วนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ก็เลือกเอานะคะ เลือกทานนะคะ ว่าจะทานร้านไหนที่เราชอบนะ มีทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่าง เลือกได้เลยค่ะ ร้านขนมไทยนะคะ ร้านขนมไทยเลไล อร่อยมากๆนะคะ ในตลาดต้นตาลค่ะ มีเจ้าเดียวนะคะ มีเจ้าเดียวที่ตลาดต้นตาลนะคะ อร่อยมากค่ะ นะคะเห็นหน้าตานะคะน่าทานมากเลยอร่อยที่สุดเลยค่ะ นี่มีร้านเดียวนะคะ ในตลาดต้นตาลค่ะร้านขนมไทยค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะ อร่อยค่ะนะคะ เปิดตั้งแต่ต้นตาลตลาดต้นตาลเปิดเลยนะคะ เนี่ยนะอร่อยมีทุกอย่างเลยค่ะ ราคาไม่แพงอันละ10 บาทนะคะ ทานได้หมดเลย อร่อยมากนะคะ เมื่อกี้ในโซนอาหารนะคะ ที่พาทุกท่านไปนะคะ มีร้านข้าวผัดนะคะ แล้วก็ร้านขนมไทยที่ขึ้นชื่อมากข้าวผัดนะคะ อร่อยมากนะคะ เจ้านี้ได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็มีตลาดนะคะ ตลาด มีโซนแผนก ขายเสื้อผ้านะคะ โซนนี้นะคะ เป็นโซน ขายเสื้อผ้า เป็นก็เป็นโซนอาหารนะคะ กว้าง เป็นไงคะทุกท่าน ตอนนี้พี่กายก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ พี่กายได้พาไปช้อปปิ้งนะคะ ตลาดต้นตาล เป็นตลาดหนึ่งที่ใหญ่และมีคนที่เข้าไปเดินนะคะ ไปทานอาหารนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองขอนแก่นนะคะ ตลาดมีก็มีหลายที่นะคะในเมืองขอนแก่น เดี๋ยวพี่กายก็จะพาทุกท่านไปชมไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอีกนะคะ เอาไว้ทริปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่กายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ